สวัสดีครับ วันนี้ทาวีพาเพื่อนมาซื้อของฝากที่ตลาดทุ่งเกวียน พร้อมแล้วตามทาวีเข้ามาในตลาดกันได้เลยครับ ตลาดที่นี่ของฝากเยอะมากๆเลยนะครับ มีอาหารพื้นบ้านของคนภาคเหนือขายเยอะมากๆเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นไส้อั่ว แคบหมู น้ำพริกหนุ่ม หรือผลไม้อบแห้ง เขามีให้ชิมฟรีจนอิ่มเลยนะครับ นอกจากนั้นยังมีแมลงทอดต่างๆ อีกมากมายครับ นอกจากนี้นะครับ ใกล้เทศกาลลอยกระทงแล้ว เขามีโคมไฟขายด้วยนะครับ นอกจากนั้นไฮไลท์สำคัญของจังหวัดลำปาง ก็คือถ้วยชามแก้วเซรามิกครับ ติดโลโก้ตราไก่คู่ มีให้เลือกเยอะแยะมากมายเลยนะครับ ราคาถูกสุดๆ สำคัญนะครับ ก็มีหลายขนาด มีทั้งเล็กกลางใหญ่ และอีกอย่างที่พลาดไม่ได้เลยนั่นก็คือ ทาวีมาตามหาชุดพื้นเมืองครับ มีหลายแบบราคาย่อมเยา ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และ Super Thanks บ๊ายบาย